บอกพูดอะไรแบบแม่งไม่เคยจะฟังกันบ้างว่าเออควรหยุดได้แล้วนะไอ้เรื่องสั่งของเนี่ย
หยุดแล้วไม่ได้สั่งอันนี้ก็หนูบอกหนูไม่ได้สั่ง
นะเราพูดจริงจังมากนะแบบเออสั่งอ่ะสั่งได้ไม่ว่าแต่ใส่บ้างเสื้อผ้าไม่ใช่มันอย่างเงี้ยเอาอย่างเงี้ย
ก็ใส่อยู่
แล้วไหน
แต่นี้แต่นี้ไม่ได้ใส่
แล้วสั่งอะไรมา
แต่ เอ้ยแต่อันนี้ไม่ได้สั่ง
สั่งอะไรมา
เสื้อคลุมอันนี้ของหนูจำได้เพราะหนูเป็นคน
แล้วเสื้อคลุมอะไรเนี่ยอ่ะถ้าพี่สั่งเองพี่จะเอามาบ่นบีทำไม ถ้ามันเป็นของพี่พี่จะพี่จะห่อเอามาทำไมเอา กูพูดแล้วกูก็ขึ้นว่ะแม่ง แม่งอะไรนักหนานะฮะชีวิตเนี่ย เนี่ย เนี่ยของคุณทั้งนั้นเลยเนี่ย
อ้าว บอกว่าบอกว่าไม่สั่งไม่ได้สั่งต้องให้กูสั่งนั่นแหละ
จำได้เลยเนี่ยชื่อมึงเนี่ยเนี่ยเสื้อใช่ไหม
กูก็จำได้ว่ากูสั่งแค่สองอันมึงจะเอาไง
ทุกคนครับผมนะวันนี้ผมมีคอนเทนต์จะมาปั่นในบีนะครับรับรองว่าคอนเทนต์นี้ถูกใจพ่อบ้านอย่างผมแน่นอน ทุกคนเห็นอะไรไหม นี่อันนี้คือพัสดุแต่ต้องบอกว่าเป็นพัสดุที่ผมแพ็คขึ้นมาเองนี่ <laughs> ไอเราก็แพ็คเองซะด้วยมันเป็นเสื้อผ้าที่บีเตรียมจะขายแหละแต่ผมแบบ อยากจะปั่นมันไงก็เลยแบบว่าแพ็คขึ้นมาเองอะไรเงี้ยให้มันดูแบบเหมือนเป็นพัสดุมาส่งของที่บ้านนะฮะแต่คือของที่มันสั่งอ่ะก็คือมันมีนิดเดียวมีไม่เยอะเหมือนครั้งที่แล้วถ้าทุกคนได้ดูคลิปที่แล้วนะอันนั้นคือแม่งสั่งเยอะจริงโอ้ย เอ๊ะเอาอีกไหมอยู่ข้างนอกเอาอีกปะล่ะ
ไม่เอาแล้วแล้วพี่จะบ่นทำไมเนี่ย
ไม่มันเยอะไปพี่พี่สั่งของอะพี่ไม่ได้ว่าหรอกแต่บางทีมันก็สั่งเยอะไปอันนี้คือผมจะมาปั่นมันแบบจะมาใส่ร้ายมันอะว่ามันสั่งเยอะแล้วผมจะแกล้งด่ามันทุกคนเดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวขนของไปโยนใส่แม่งแล้วก็ด่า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 ดูที่มันจะทำยังไงทุกคนไป <laughs> ทุกคนต้องบอกกันว่าอันเนี้ยกองเนี้ย คือของที่ผมทำขึ้นมาเองแต่อันเนี้ย เนี่ย เป็นแค่นี้คือของที่วีมันสั่งมา มันมีแค่นี้นะฮะเดี๋ยวผมจะมาปั่นมันแต่ถ้ามันจะดูว่าสั่งไหนดูส่องที่เดี๋ยวผมอะจะโยนอันนี้ให้มันเห็นว่ามันสั่งจริง ไป โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็นะฮะตั้งกล้องมาที่เรียบร้อยนะครับทุกคน ตอนนี้บีน่าจะอาบน้ำอยู่น่าจะใกล้เสร็จแล้วแหละนะเสียงน้ำเงียบไปน่าจะกำลังแต่งตัวอยู่ในห้องน้ำนะครับทุกคน ตอนนี้รอเวลาเพื่อที่จะเริ่มแผนการเดี๋ยวให้ผมได้ยินเสียงอะไรก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่ในห้องก่อนแสดงว่ามันเสร็จแล้วแล้วผมก็จะเริ่มขบวนการด่ามันครับเอาชุดใหญ่เลยนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันว่าคลิปนี้จะเป็นยังไงนะ ดูให้จบทุกคนมันแน่โอเค
อาเรน ทำ ป้าไปไหนอะ อาเรนมาหามันมาดิมาตรงนี้ดิมามาไหม มา มาเนี่ยมาหาแม่มา มาเร็ว
เฮ้ย
อืม
นี่คืออะไรเนี่ย ฮะ
อะไร
เนี่ย มันคืออะไรอีกเนี่ย
อะไร
สั่งอะไรมาเยอะแยะอีกเนี่ย
ไม่ได้สั่ง
ไม่ได้สั่งอะไรเนี่ย
ไม่ได้สั่ง
ก็เพิ่งไปรับมาหน้าบ้านน่ะวันนี้
สั่งแค่เสื้อกันหนาวสองตัว
อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ
สองตัว
คือที่บ่นไปคือไม่ไม่สำนึกไม่สลดเลย
ของตัวเองหรือเปล่า
ของพี่อะไรมันมีแต่ชื่อบีเนี่ย
ไม่ใช่หนูสั่งไปสองตัวหนูจำได้หนูสั่งไปสองตัว
แล้วมันอะไรของใครก็เช็คหมดแล้วมันชื่อตัวเอง
อย่ามามาแบบมาโบยให้กัน
บีไม่ตลก
ถ้าใครอยากเป็นเศรษฐี
ไม่ตลกเหมือนกันโน้ตโน้ตสั่งเองหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้สั่งมันชื่อตัวเองเอ้า
ชื่อตัวเองอะไรชื่อตัวเองบ้านตัวเองจะมาชื่อคนอื่นได้ไงมั่ว อุ้ยจะทำอันนี้ว่าอย่ามาปั่นประสาทจิต
มันไม่มีชื่อใครเลยมันมีแต่ชื่อตัวเอง
อะไร
แล้วจะมาเถียงได้ยังไงก็อ่านมาแล้วว่ามันชื่อตัวเองชื่อตัวเองไม่ได้สั่งไม่ได้สั่งอะไร
สั่งแค่ สั่งแค่เสื้ออันเนี้ย
ก็ดูดิเนี่ยเอาเนี่ยอ่านมันชื่อใครเนี่ย
บาโนต
พี่ไม่เคยมาสั่งหรอกบีรู้ถึงบีจะใช้ชื่อพี่อ่ะ
ไม่ใช่ หนูสั่งของชื่อพี่ตลอดแต่หนูจำได้ว่าหนูสั่งแค่นี้ที่มันเป็นถ้ามันใหญ่ๆแบบนี้มันคือเสื้อคลุมเสื้อกันหนาว
บอกพูดอะไรแบบแม่งไม่เคยจะฟังกันบ้างว่าเออควรหยุดได้แล้วนะไอ้เรื่องสั่งของเนี่ย
หยุดแล้วไม่ได้สั่งอันนี้ก็หนูบอกหนูไม่ได้สั่งของใครก็ไม่รู้
ไอ้รอบที่แล้วเราก็บอกไปแล้วเราก็ไม่ได้ว่าจะมาแบบพูดเล่นๆนะเราพูดจริงจังมากนะแบบเออสั่งอ่ะสั่งได้ไม่ว่าแต่ใส่บ้างเสื้อผ้าไม่ใช่มันอย่างเงี้ยเอาอย่างเงี้ย
ก็ใส่อยู่
แล้วไหน
แต่นี้แต่นี้ไม่ได้ใส่
แล้วสั่งอะไรมา
แต่ เอ้ยแต่นี้ไม่ได้สั่ง
สั่งอะไรมา
เสื้อคลุมอันนี้ของหนูจำได้เพราะหนูเป็นคน
แล้วเสื้อคลุมอะไรเนี่ยอ่ะลองดูเนี่ยอ่ะแล้วไม่ใช่ชื่อตัวเองมันชื่อใครเนี่ยอ่ะ เนี่ย เนี่ยแล้วพี่มีเหรอสั่งแบบเนี้ยไม่มีถ้าพี่สั่งเองพี่จะเอามาบ่นบีทำไม ถ้ามันเป็นของพี่พี่จะพี่จะห่อเอามาทำไมเอา
ก็บอกว่าไม่ได้สั่งจะเอายังไง
แล้วต่อไปเนี้ยไม่ต้องเลยนะที่แบบจะมาแบบว่าเก็บปลายทางอะไรเงี้ยคือสั่งอะไรคุณโอนเองเลย
ก็โอนอันนี้ก็แค่สองอัน
พูดแบบแม่งไม่เคยจะฟังกันบ้างเลยทำไมมันคำพูดคือมันคือมันแบบเชื่อถือไม่ได้หรือว่าไม่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยที่แบบบ่นๆไปอ่ะไม่ได้รู้สึกรู้สาเลยเลย
บอกว่าไม่ได้สั่ง สั่งแค่สองอันจบ บอกอยู่ไม่ได้สั่งไม่ได้สั่งแล้วบอกว่าสั่งนั่นแหละ
แม่งจะเถียงเอาอะไรวะ ฮะ มันมีแต่เสื้อผ้าเนี่ยวันๆพี่ไม่มีหรอกมาสั่งเสื้อผงเสื้อผ้าไม่เคยรู้ว่าตัวเองสั่งอะไรรู้
อุ้ยจะบ่นอะไรนักหนาวะเนี่ยก็บอกว่าไม่ใช่ของหนู
แล้วมันไม่ใช่ของหนูมันของใครมันไม่มีใครแล้วในบ้านนี้ที่จะมาสั่งของแบบนี้แล้วจะเอายังไง
เอาไปทิ้งเอาไปทิ้ง
อันไหนที่สั่งอะ
สองอันนั้น
กูจะไปทิ้งแม่งเลย
ไม่ใช่เอามาที่อื่นไปทิ้งไม่ใช่ของหนู
แล้วมันมีแต่ชื่อตัวเองเนี่ย
เออเดี๋ยวเปลี่ยนชื่อแม่งแล้ว บอกไม่ได้สั่งไม่ได้สั่งก็โหก็เอามาโทษกันจังเลยเว้ย
คือแน่ใจ
แน่ใจที่หลังเขาเวลาซ่าสั่งอ่ะเป็นชื่อใครชื่อมันไปเลยไหมจะได้รู้กันเลย
ยังจะกล้ากล้าท้ายเหรอกล้าท้ายแบบนี้เหรอ ชื่อใครชื่อมันน่ะ
กล้า กล้า
เราก็พูดนะว่าเออเนี่ยอย่าสั่งได้ไหมสั่งอะสั่งทีละน้อยๆ พอกูออกไปเย็นนี้อ้าวกูเจอแก้วนี่เต็มไปหมดพอดูชื่อโอเคมีชื่อเราชื่อเราแต่ไม่เราไม่ได้สั่งไง พูดมากี่ครั้งกี่หนแล้วเนี่ย ว่ะกูพูดแล้วกูว่าขึ้นว่ะแม่ง แม่งอะไรนักหนานะฮะชีวิตเนี่ย เนี่ย เนี่ยของคุณทั้งนั้นเลยเนี่ย เนี่ยแล้วมันของใครเนี่ย ฮะ
อะไร
เนี่ย เนี่ย
อะไรเป็นบ้าเหรอเป็นบ้าเหรอ
มาพูด
หลายรอบแล้วว่าไม่สั่งไม่ได้สั่งจะให้กูสั่งนั่นแหละ
จำได้เลยเนี่ยชื่อมึงเนี่ยเนี่ยเสื้อใช่ไหม
กูก็จำได้ว่ากูสั่งแค่สองอันมึงจะเอาไง
แล้วมันของใครทั้งนั้นน่ะ
กูไม่รู้ ชักจะโมโหแล้วนะ
ถ้าไม่มีของใครแล้วให้พี่ทำยังไงต่อ
มึงก็เอาไปทิ้งดิ
ได้กลัวไปทิ้งแน่
เออ มึงเนี่ยต้องมาส่งกูอยู่ห้องเนี่ย หืมหืมมึงจะเอายังไงกูจะทำงานฮะหืม หืมหืม
กลัวไปทิ้งแน่ เอามาดิจะได้ไปทิ้งทิ้งให้หมดเลย
โอ้ยโน้ต อยากจะบอกนะ ว่าไม่ได้สั่งหลายรอบแล้ว
เอาดู เนี่ยของตัวเองทั้งนั้นเลยเนี่ยเอาอ่ะใช่ไหมล่ะเอา เนี่ย อะไรเนี่ย
เฮ้ยของหนู
แล้วมันเสื้อผ้าเนี่ยอ้าว
เฮ้ยนี่มันเสื้อผ้ากู
ใช่ไหม
ใช่
เออก็เสื้อผ้าบีไง
อ้าวแล้วทำไมมันแก่ไปแล้วนะเนี่ย
ก็เสื้อผ้าบีไงเนี่ยเสื้อผ้าบีทั้งนั้นแหละเนี่ย
แล้วมาอยู่นี่ได้ไงอ่ะ
เนี่ยกางเกงขาม้าอะไรเนี่ย
แล้วมาอยู่นี่ได้ไง
เนี่ยมาอยู่ได้ไงแล้วก็พี่แพ็คไปอ่ะ
ทำเพื่อ
เนี่ย เนี่ย มันเสื้อผ้า
ของหนู
มันเสื้อผ้าที่บีจะขายอย่างนั้นแหละเนี่ย
ทำเพื่ออะไรวะกูก็งงกับมึงว่ะโน้ตเพื่ออะไร งงกับมึงว่ะชีวิตมึงว่างมากเลยโน้ต จริงๆว่างเปล่าอ่ะชีวิตอ่ะ
กะแล้วกะแล้วไม่ได้สั่งไม่ได้สั่ง ใช่ไหมคุณ ถ้าคุณไม่ได้สั่งใครจะสั่งเยอะแยะไปหมด
คุณไม่สั่งก็คุณสั่งจ้านี่คุณสั่งจ้านี่คุณนะจ้า
ไม่เอาเอ้ยไม่เอานะจ้าไม่เอาจ้าเมื่อกี้โดนไม้บรรทัดไอสัตว์อย่างแสบเลยคุณไม่ควรนะเอาไม้บรรทัดมาตีคนอื่นนะ
อืม
ฮะคุณไม่ควรนะคุณบี
เลิกไหมเตรียมจะขายของเนี่ยก็แย่จังเลย
โอเคทุกคนมันไม่หลงกลผมวะมันมั่นใจว่ามันไม่ได้สั่งอ่ะก็คือแบบ ก็ไม่ได้สั่งอ่ะมันก็ยืนยันคำเดิมว่ามันไม่ได้สั่ง คือแบบว่าเราก็จะปั่นแบบเฮ้ยงงๆว่าเฮ้ยมันมาได้ยังไงอ่ะอะไรอย่างเงี้ย ผมเพิ่งตัดมาด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวหลุดหมดทุกคน
เดี๋ยวได้ skinhead
ใครชอบคลิปนี้ฝาก skinhead ด้วยนะอะไร
ของหนู
ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถือว่าได้ด่าคนฟรีเอาแค่นี้ดีกว่า
โรคจิต
คอนเทนต์เนี้ยได้ด่าคนฟรีก็เลยแบบว่างงนิดนึงแต่กูก็ไม่พ้นว่ากูก็โดนมันฟาดโดนมันทุบอยู่ดีอะไม่รู้ทำเพื่ออะไรเหมือนกันนะทุกคนโอเคใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะฮะได้เอาคืนว่ะสะใจว่ะแม่งไอ้เหี้ยเจอกูแน่คลิปหน้าเจอกูแน่สัส